ตัวหนึ่งเนี่ยนะครับเราไปในเรื่องของตัว Bond Yield ที่ขยับขึ้นนะครับส่วนอีก2ตัวเนี่ยเป็นธีมเหมือนเป็นการเปิดเมืองซึ่งไอ้เปิดเมืองเนี่ยความหมายเดียวกันคือ earning เนี่ยมัน turn around นะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าแรงกดนี้มันบางด้วย Bond Yield ขยับขึ้นไปแล้วราคายังไม่ขึ้นเนี่ยอันนี้เป็นเหตุผลสำคัญที่เราเลือกตัว BLA หรือว่า BLA เข้ามาในวันนี้ครับ นะครับจริงๆเนี่ยเราเห็น earning เนี่ย turn กลับมาเป็นบวกนะครับตั้งแต่ quarter 2ละ
ต้องขยับไปที่ 3 หุ้นเด่นจากหลักทรัพย์เอเชียพลัสโดยพี่เทิดคุณเทิดศักดิ์ทวีธีระธรรมนะครับ3หุ้นเด่นวันนี้มาจากธีมไหนแล้วทำไมถึงเลือก 3 หุ้นนี้มาฝากเราในวันนี้ครับพี่เทิดครับ
ครับตัวหนึ่งเนี่ยนะครับเราไปในเรื่องของตัว Bond Yield ที่ขยับขึ้นนะครับส่วนอีก2ตัวเนี่ยเป็นธีมเหมือนเป็นการเปิดเมืองซึ่งไอ้เปิดเมืองเนี่ยความหมายเดียวกันคือ earning เนี่ยมัน turn around นะครับเอาผมเริ่มตัวแรกก่อนแล้วกันนะครับตัวแรกคือธีมที่มากับเรื่องของ Bond Yield ขยับขึ้นนะครับตัวนี้เนี่ยเราเลือก BLA นะครับทำไมนะครับพอดีเมื่อเช้านี้เนี่ยนะครับคุณป๊อปชาญชัยเนี่ยแกทำกราฟมาให้ดูนะครับเขาพอตกราฟระหว่างหุ้น BLA นะครับเทียบกับตัว Bond Yield 10 ปีนะครับปรากฏว่าที่ผ่านมานะมันวิ่ง track ที่เป็นทางเดียวกันเลยนะครับแต่ว่าทั้งหลังเนี่ยนะครับมันเริ่มเกิดอาการ laggard ก็คือว่าตัว BLA เนี่ยนะครับไม่ขยับขึ้นเลยนะครับแต่ว่า Bond Yield เนี่ยมันถ่างตัวออกไปตั้งไกลมากแล้วนะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยมองภาพว่าก็ถ้าเป็นแบบนี้ก็แปลว่าราคาเนี่ยมัน laggard มากพอสมควรนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมคิดว่า แรงกดดันที่มาจากตัว ไทยประกันชีวิตนะครับที่คิดว่าจะเข้า Set 50แล้วไปเบียดตัวบราออกเนี่ยผมมองว่า ต้องยกออกไปก่อนนะครับเพราะว่ากว่าที่จะ กลับเข้ามาสู่การคำนวณรอบใหม่เนี่ยผมว่ารอบต้นปีก็ยังไม่ทัน นะครับเพราะมันต้องเทรดอย่างน้อยใน6เดือนเพราะว่าพลาดเรื่อง fast track ไปแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
ก็แปลว่าต้องอาจจะไปเข้าอีกทีก็ประมาณสักกลางปีหน้านั่นแหละนะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าแรงกดนี้มันบางด้วย Bond Yield ขยับขึ้นไปแล้วราคายังไม่ขึ้นเนี่ยอันนี้เป็นเหตุผลสำคัญที่เราเลือกตัว BLA หรือว่า BLA เข้ามาในวันนี้ครับ
ครับ BLA กรุงเทพประกันชีวิตนะครับนี่คือหุ้นเด่นตัวแรกนะครับ
ครับ
BLA กรุงเทพประกันชีวิตหลักทรัพย์เอเชียพลัสแนะนำซื้อ BLA ในฐานะหุ้นเด่นตัวแรกเป้าพื้นฐานปลายปีเท่าไหร่ครับพี่เทิดครับ
ครับเราทำไว้ที่52บาทครับ
52 บาทเหลือแก็บเพียบเลยสำหรับตัว BLA นะครับเอาละครับขยับไปดูหุ้นเด่นตัวที่2ครับพี่เทิด
ครับตัวที่2กับ3เนี่ยอยู่ในธีมของ Reopening ซึ่ง Earning มันพลิกกลับค่อนข้างจะชัดนะครับตัวแรกเนี่ยนะครับผมชวนไปกินสุกี้แล้วกันครับไปที่ M สุกี้นะครับจริงๆเนี่ยเราเห็น Earning เนี่ย turn กลับมาเป็นบวกนะครับตั้งแต่ quarter 2ละนะครับแล้วเราก็เห็นภาพว่า ตัวเลขพวก same store sale ต่างๆเนี่ยมันพลิกฟื้นกลับมาได้ค่อนข้างจะดีเลยนะครับและจุดเด่นที่สำคัญประการหนึ่งของ M คือเรื่องของตัว cash flow นะครับที่มีอยู่เยอะนะครับซึ่งไอ้การที่ cash flow มีอยู่เยอะนะครับเศรษฐกิจมันเริ่มฟื้น earning มันเริ่มฟื้นยอดขายดีขึ้นเนี่ยผมคิดว่าสุดท้ายมันนำมาด้วยการจ่ายเงินปันผลที่ดีขึ้นในอนาคตด้วยครับ
ครับนะสำหรับตัว M นะหรือว่า MK Restaurant นะครับ Asia Plus แนะนำซื้อ M ในฐานะหุ้นเด่นตัวที่ 2 เป้าพื้นฐานปลายปีนี้เท่าไหร่นะครับพี่เทิดครับ
ครับเราทำไว้ที่65บาทครับ
65 บาทผ่านไปแล้ว 2 ครับ ตัวแรก BLA ตัวที่ 2 M หรือว่า MK Restaurant ตัวที่ 3 ยังเป็นหนึ่งในหุ้นเปิดเมืองเหรอครับพี่เทิดครับเป็นใครครับ
ครับเป็นโรงแรมครับตัว CENTEL นะครับก็คือผมมองภาพว่าจริงๆเนี่ยเราก็ชอบทั้งมินทั้ง CENTEL นะครับแต่ว่ามินเนี่ยนะครับ cycle ของโรงแรมยุโรปคือ NH Hotel เนี่ยมันผ่านช่วง peak ไปแล้วนะครับเพราะนั้นรอบถัดมาเนี่ยผมคิดว่าต้องเล่นตัวโรงแรมในบ้านเราเป็นหลักนะครับก็คือจะเน้นไปที่ตัว CENTEL นะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับ CENTEL เนี่ยถ้าเปรียบเทียบกับโรงแรมทั้งหมดที่มีอยู่นะครับผมคิดว่าเป็นผู้ประกอบการที่มีโครงสร้างการเงินเนี่ยแข็งแรงที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยผมมองว่าที่ผ่านมาเนี่ยเขารับแรงกระแทกได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วการฟื้นตัวของกำไรเนี่ยก็เกิดขึ้นได้ค่อนข้างจะเร็วแล้วก็เห็นชัดเจนครับ
ครับ หลักทรัพย์เอเชียพลัสแนะนำซื้อเซ็นเทลในฐานะหุ้นเด่นตัวที่ 3 เป้าพื้นฐานปลายปีนี้เท่าไหร่ครับพี่เทิด
ครับเราทำไว้54บาทครับ
นะครับนี่คือหุ้นเด่นตัวที่ 3 นะครับเซ็นเทลเป้าพื้นฐานปลายปีคือ 54 บาทนะครับ หลักสูตรปิดออนไลน์เปลี่ยนเลนไปทำกำไรในช่วงตลาดยูเทิร์น Money Plus ออนไลน์ 010 หลักสูตรที่ 10 นะครับ ท่านที่พลาดสดไปและพร้อมจะชมย้อนหลังเชิญได้นะครับ LINE ID พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus MONEYPLUS Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับ สนใจเชิญได้เลยครับนะเป็นจังหวะที่เหมาะมากนะครับและนี่ครับสำหรับโปรคู่ย้อนหลังโปร 1+1 ปูพื้นฐานจัดพอร์ตให้เหมาะสม บวกกราฟเทคนิคท่าง่ายในการทำกำไรในราคาพิเศษครับ อันนี้เป็น Basic Technical 1+2 อันนี้ก็ฮอตตลอดการเลือกรับหนังสือลงทุน 1 เล่มครับ Chart Pattern หรือ Technical Analysis นะครับเล่มใดเล่มหนึ่งเลือกเลย นี่โปรคู่ย้อนหลังโปร 1+9 ปูพื้นฐานบวกเสริมเทคนิคทำกำไรแบบไร้ใจ นะครับ Basic Technical 001 บวก 009 เล่นหุ้นแบบไร้ใจทำกำไรไม่ยากนะครับเลือกรับหนังสือ 1 เล่มครับ Chart Pattern หรือ Technical Analysis ในราคาพิเศษ นะครับ โปร2บวก8ครับ จัดพอร์ตพร้อมเทคนิคท่าง่ายในการทำกำไรหุ้นแบงค์ครับ2บวก8เลือกรับหนังสือเล่มใดเล่มหนึ่งในราคาพิเศษนะครับและนี่ครับ Commodity ใครสนใจหุ้น Commodity หุ้นแบงค์และกลยุทธ์ในการเล่นรอบทำกำไรไม่ยากในราคาพิเศษโปร3บวก4และเลือกรับหนังสือลงทุน1เล่มนะครับเลือกได้เลย Line ID พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus นะครับนี่5บวก7ครับลงทุนแนว VI บวก ทางเลือกตลาดหุ้นต่างประเทศและกลยุทธ์การทำกำไรในตลาดแพนิคในราคาพิเศษแล้วก็เลือกรับหนังสือนะครับสนใจเชิญนะครับ ส่วน MP Shirt ตอนนี้มีนะครับ เบอร์ M เบอร์ L เบอร์ XL ไม่ต้องรอนะครับสั่งมาก็ส่งได้เลยนะครับเชิญนะครับ Line ID พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับ